สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ที ที Auto Ford Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาใจสายเกษตรกรสายฟาร์มนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูรถคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นหัวเดี่ยวนะครับผม หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะฮะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับผมจะมาพร้อมชุดแต่งเหล็กรอบคันนะครับของ OUTLANDER กันเลยทีเดียวนะฮะอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมว่าเขาใส่ชุดแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับสำหรับเจ้าหัวเดี่ยวคันนี้นะฮะอ่ะตามผมมาดูกันเลย ด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะฮะเราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมกระจังหน้าของเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะอันนี้ลูกค้าต้องการเป็นแบบ Raptor นะฮะอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะฮะไฟหน้านะครับผมอ่าไฟหน้ามันต้องเปลี่ยนด้วยแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันจะใส่กระจังหน้าไม่ได้นะฮะตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นไฟหน้าของ Wildtrak เลยนะครับเป็นไฟแบบ Matrix นะครับผมแต่มันจะไม่สามารถหมุนเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้นะครับไฟหน้านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วสองลูกครับเปิดไฟสูงไฟต่ำเท่านั้นเองนะฮะอ่าจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็นี่นะฮะจะมีไฟ daytime รูปตัว C มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะฮะนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับผมนี่อันนี้เราก็เปลี่ยนไปให้นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นชุด Raptor ด้วยนะฮะก็จะถอดกันชนเดิมออกไปเลยแล้วก็ใส่กันชนใหม่เข้าไปนะฮะจะเป็นกันชนของ Raptor นะครับผม ส่วนเจ้าหัวเดี่ยวอันนี้นะครับหัวเดี่ยวคันนี้นะครับมันไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับเราใส่เพิ่มก็ไปให้ลูกค้าด้วยนะฮะอ่า ตัวนี้ก็ใส่เพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปให้แล้วก็นี่นะครับผมกันชนเหล็กของ OUTLANDER นะครับใส่เสริมเข้าไปนะครับสายเกษตรกรมันต้องแบบลุยๆหน่อยเนอะอ่าก็ช่วย save หรือว่าป้องกันตัวรถได้ด้วยนะฮะก็จะมีห่วงลากจูงให้ด้วยสองห่วงนะครับจะเป็นกันชนของ OUTLANDER นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะครับผมขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะจะเป็นเซตเดียวกับกันชนด้านหน้านะฮะจะเป็นคิ้วล้อของ Raptor นั่นเองนะฮะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบหก นิ้วนะฮะนี่ สิบหก นิ้วของ Lenso นะครับผมรัดด้วยยาง เอ ที นะครับผมนี่ก็จะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าหัวเดี่ยวคันนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมเราได้ทำการ แปะสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะฮะคำว่า Ford Ranger นะฮะ ช่วย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะมันก็ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะแล้วก็บันไดด้านข้างนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นบันไดข้างของ OUTLANDER นะครับจะเป็นบันไดเหล็กแบบนี้เลยนะฮะอ่าฮะแล้วก็นี่นะครับผมนี่ คอกซิ่งหรือเปล่าไม่ใช่นะแบบว่า Ford หลายๆคนคงไม่เคยเห็นแบบ Ford แต่งสไตล์คอกนะผมก็เพิ่งเคยเห็นนานๆมีลูกค้าแต่งทีนี่ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคอกของ OUTLANDER นะครับผม Ford นี่มันช่างหล่อจริงนะใส่คอกยังหล่ออ่าคอกของ OUTLANDER ก็จะเป็นเหล็กหนาๆสีดำแบบนี้เลยนะครับผมมันรับกับตัวรถของ Ford ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะนี่ OUTLANDER ตัวนี้ก็สามารถถอดได้ด้วยนะฮะ บรรทุกของได้ดีเลยทีเดียวไฟท้ายนะครับผมเราอัปเกรดไปใหม่นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยนะฮะตัวนี้เราก็เปลี่ยนไปให้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะ หล่อแบบนี้เลยแล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับผมจะเป็นกันชนของ OUTLANDER นะฮะอย่างที่บอกไป ด้านเบื้องต้นเนอะว่ามันเป็นของ OUTLANDER รอบคันนะครับผมกันชนท้ายก็จะมีห่วงลากจูงให้เราด้วยนะครับสองห่วงแล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะครับเป็นไฟถอยนะครับผมให้เราด้วยนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี เนอะอ่า ฝากระโปรงท้ายนะครับผมก็มีโลโก้มีเอ่อคำว่า Ranger ปั๊มปกติเลยนะครับ มีคำว่า สี่คูณสี่ ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะอ่าก็จะประมาณนี้นะรอบๆคันเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้า สี่คูณสี่ มันเป็นแบบไหนเนอะ ภายในของหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะครับผม วัสดุก็จะเป็นเบาะเป็นเบาะผ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเบาะปรับด้วยมือนะฮะ นี่อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมทำอ่า detail นะครับผมรายละเอียดของประตูนะครับมันจะไม่มีหนังเลยนะครับผมมันจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบนี้เลยนะฮะอ่าฮะ ปุ่ม สตาร์ทนะครับผมมันไม่มีปุ่มนะฮะจะเป็นกุญแจเสียบนะครับบิดไขนะครับผมนี่อันนี้คือที่บอกไปไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับใส่เพิ่มเข้าไปก็มีสวิตช์นะครับผมสามารถปิดเปิดได้ตัวนี้ก็เป็นแผงควบคุมของไฟหน้านะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอ่าน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็จอกลางนะครับจะเป็นจอขนาดสิบนิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับผมเป็น Type A Type C เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมอ่าหก speed นะฮะแล้วนี่นะครับผม ก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับขับสองขับสี่นะครับผมอ่าเราก็สามารถเลือกขับได้นะครับเบรกก็จะเบรกมือก็เป็นเบรกมือธรรมดานะฮะ ก็จอฝั่งคนขับนะครับผม ก็จะเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีสันสวยงามแบบนี้เลยอ่าฮะ โอเคครับผมคร่าวๆนะสำหรับเจ้าหัวเดี่ยวคันนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผม หัวเดี่ยวเอาไปใช้งานเอาไว้ใช้ ลุยสวนขนของอะไรแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อเซลล์ทีทีกันเข้ามาได้นะครับแต่งสไตล์นี้นะครับผมอ่าอยากดาวเท่าไหร่ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นนะครับผมเฮ้ยเซลล์ทีทีผมอยากได้แบบนี้ครับผมอะไรแบบนี้เดี๋ยวเซลล์ทีทีก็คิดแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ